ตัวนี้นะครับสายดูดน้ำมันนะครับพร้อมวาล์วนะครับอุปกรณ์ตัวนี้สามารถใช้กับน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลหรือน้ำในบ่อปลาธรรมดาก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้บีบบีบบีบนะครับใช้วิธีการบีบนะครับ น้ำก็จะเป็นการลักน้ำมาอีกจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้นะครับนี่เวลาใส่สายนะครับใส่อย่างนี้นะครับนี่แล้วใส่ ตัวล็อก สายอย่างนี้ด้วยนะครับผมใช้งานง่ายมากเลยนะครับที่ร้านพี่โต้จะมีสามขนาดนะครับจะมีขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร สอง เมตร และ สาม เมตรนะครับยังมีการขายเฉพาะตัววาล์วนี้ เปล่าๆตัวเปล่าอย่างนี้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าที่มีสายอยู่แล้วนะครับพี่โต้แนะนำเป็นตัวนี้นะครับสินค้าพวกนี้นะครับพี่โต้คัดมาแล้วนะครับคุณภาพทั้งหมดเป็นของดีมากๆนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ นี่พี่โต้คัดดูแลมาให้อย่างดีนะครับขอบคุณมากครับ